สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับ Stallion นะครับ SM 250 cc นะครับ จัดทรงมาสวยๆนะครับผมรถพร้อมใช้งานนะครับทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นทรงเดิมๆนะครับผมเป็นสไตล์ Tracker อยู่แล้วนะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้ โดยรวมรถพร้อมใช้งานนะครับทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ท่อเดิมๆนะครับผม มีกันดีดใส่มาให้นะครับ ล้อยางเดิมๆนะครับ ดอกหนาๆเลย เบาะนะครับสวยๆนะครับ พร้อมไฟเส้น LED นะครับไฟท้ายนะครับ ชุดสีนะครับ ฝาข้างสีดำนะครับผมตัวถังนะครับสีแดงเดิมโรงงานนะครับ สวยมากนะครับ ริ้วรอยขีดข่วนนิดหน่อยนะครับตามการใช้งาน มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับเป็นสีแตกนิดนึงนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆนะครับผม โดยรวมประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับเดิมๆพร้อมใช้งานนะครับใหม่มากนะครับสะอาดเลย แฮนด์นะครับผมเป็นแฮนด์บาร์นะครับพร้อมกระจกปลายแฮนด์นะครับ สวยๆนะครับมาพร้อมชิวหน้าเดิมโรงงานนะครับ กุญแจให้มา2ดอกครบนะครับผมคันนี้ ตัวไมค์นะครับผม อยู่ที่ 3,300 โลนะครับไมค์แท้นะครับ รถเครื่องยนต์ดีมากนะครับรถพร้อมใช้งานเลยนะครับ ไมค์แค่ 3,000 โลนะครับ ได้ไปคุ้มๆเลยทรงก็สวยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 38,900 บาทนะครับมีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ